ดื่มเบียร์กับสิ่งนี้แข็งปังตลอดคือสุภาพบุรุษพลังหนุ่มวัย 18 พวกคุณคงจะประหลาดใจกับประโยคนี้ใช่ไหมครับ แต่ผมพูดจริงครับต้องขอพูดจากใจจริงสุภาพบุรุษวัยกลางคนจำนวนมากมาหาผมบ่นว่าตอนนี้ร่างกายอ่อนแอและไม่แข็งแรงเหมือนตอนหนุ่มๆแต่เมื่อผมแนะนำเคล็ดลับง่ายๆเพียงไม่กี่อย่างรวมกับการดื่มเบียร์พวกเขากลับมาพร้อมรอยยิ้มและบอกว่าหมอครับ ผมทำให้ภรรยาต้องกลัวเลย หลายคนยังคิดว่าการดื่มเบียร์เป็นอันตรายทำให้มีพุงและสมรรถภาพทางเพศอ่อนแอแต่ในความเป็นจริงหากคุณรู้วิธีดื่มที่ถูกต้องผสมผสานกับส่วนผสมที่เหมาะสมเบียร์ก็สามารถกลายเป็นยาวิเศษในห้องนอนช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตกระตุ้นฮอร์โมนเพศชายและปรับปรุงสมรรถภาพทางเพศตามธรรมชาติเบียร์มีเอนไซม์ธรรมชาติและวิตามินบีเมื่อรวมกับส่วนผสมพิเศษบางอย่างมันจะสร้างปฏิกิริยาที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพทางเพศอย่างมากช่วยให้คุณผู้ชายแม้จะอยู่ในวัยใกล้เกษียณก็ยังคงแข็งแรงมีพลังและยืดหยุ่นเหมือนหนุ่มวัย 18 ปี ผมเคยพบผู้ป่วยชายหลายท่านในวัย 50-60 ปี หลังจากใช้สูตรที่ผมกำลังจะแบ่งปันเพียงไม่กี่สัปดาห์ร่างกายของพวกเขาก็แข็งแรงขึ้นนอนหลับได้ลึกขึ้นและเรื่องบนเตียงก็กลับมาหอมหวานเหมือนตอนแต่งงานใหม่ๆสิ่งสำคัญคือจะดื่มอย่างไรผสมกับอะไรเพื่อให้สนุกและแข็งแรงโดยไม่ทำลายตับหรือไต ดังนั้นในวิดีโอนี้คุณผู้ชายอย่าลืมดูให้จบเพื่อเรียนรู้วิธีผสมผสานง่ายๆ 3-4 วิธีที่จะเปลี่ยนเบียร์ให้เป็นเครื่องดื่มเพิ่มความมั่นใจให้กับสุภาพบุรุษผมสัญญาว่าเพียงแค่คุณอดทนเล็กน้อยคุณจะรู้สึกเหมือนได้ย้อนวัยแข็งแรงมีพลังและมั่นใจกว่าที่เคยก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลักผมอยากถามคุณผู้ชายด้วยความจริงใจ ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่และอาศัยอยู่ที่ไหนครับ โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างเพื่อให้ช่องของเราได้รู้จักคุณมากขึ้น หากเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์โปรดกดปุ่ม1นะครับแต่ถ้ามีข้อเสนอแนะใดๆเพื่อให้ช่องของเราให้บริการได้ดียิ่งขึ้นโปรดกดปุ่ม2เลยครับ เอาล่ะตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกผมขออธิบายกลไกว่าทำไมเบียร์ถึงมีผลดีต่อสมรรถภาพทางเพศผู้ชายหลายคนเมื่อได้ยินว่าเบียร์ดีต่อสมรรถภาพทางเพศก็ตกใจทันทีคิดว่าผมพูดเล่นแต่จริงๆแล้วในทางการแพทย์เบียร์เมื่อใช้ในปริมาณที่เหมาะสมและผสมผสานกับส่วนผสมที่ถูกต้องจะมีผลดีต่อสมรรถภาพทางเพศอย่างมากโดยเฉพาะสำหรับผู้ชายวัยกลางคนขึ้นไป เบียร์ทำจากมอลต์และฮอป ส่วนผสมทั้งสองนี้มีวิตามิน B แร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระมากมายโดยเฉพาะวิตามิน B6 และ B12 ในเบียร์ช่วยเพิ่มการผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายเมื่อเลือดไหลเวียนดีอวัยวะเพศก็จะได้รับการบำรุงอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความสามารถในการแข็งตัวและระยะเวลาที่คงความแข็งแรงก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ประการที่ 2 ในเบียร์ยังมีสารไฟโตเอสโตรเจนธรรมชาติในปริมาณเล็กน้อยแม้จะเป็นฮอร์โมนจากพืชแต่หากใช้ในปริมาณต่ำและผสมผสานอย่างถูกต้องมันจะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพศชายกระตุ้นต่อมใต้สมองให้ผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนภายในร่างกายซึ่งหมายความว่าช่วยให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนเพศตามธรรมชาติโดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาหรืออาหารเสริม ผมเคยติดตามการวิจัยหลายชิ้นที่แสดงให้เห็นว่าผู้ชายที่ดื่มเบียร์ในปริมาณปานกลางประมาณ 150-300 มิลลิลิตรต่อวันมีระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่คงที่กว่ามีการไหลเวียนโลหิตที่ดีกว่าและนอนหลับได้ลึกกว่าเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ดื่มหรือดื่มมากเกินไปการนอนหลับที่ดีและฮอร์โมนที่สมดุลคือ2ปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้สุภาพบุรุษรักษาสมรรถภาพทางเพศได้อย่างยั่งยืน อย่างไรก็ตามประสิทธิภาพของเบียร์จะปรากฏขึ้นเมื่อทราบวิธีผสมผสานกับส่วนผสมที่ถูกต้องเท่านั้นเช่นขิงสดน้ำผึ้งไข่ไก่หรือถั่งเช่าซึ่งทั้งหมดนี้มีสารออกฤทธิ์ที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตบำรุงไตและฟื้นฟูกำลังวังชาเมื่อรวมกับเบียร์ซึ่งมีฤทธิ์ เย็นช่วยนำพาส่วนผสมเข้าสู่กระแสเลือดอย่างลึกซึ้งจะเกิดผลร่วมกันที่ทั้งบำรุงพลังงานกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตและเพิ่มสมรรถภาพทางเพศตามธรรมชาติโดยไม่ต้องใช้ยาแผนปัจจุบัน นอกจากนี้ในยีสต์เบียร์ยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นและเอนไซม์ช่วยย่อยอาหารซึ่งช่วยลดความเหนื่อยล้าเพิ่มการดูดซึมสารอาหารทำให้ร่างกายมีพลังงานที่อุดมสมบูรณ์รู้สึกแข็งแรงมีพลังและถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้นร่างกายที่แข็งแรงมีการไหลเวียนโลหิตดีมีจิตใจที่สดชื่นนั่นคือหลักฐานของสมรรถภาพทางเพศที่มั่นคงที่สุดผมมักจะบอกคุณผู้ชายเสมอว่าสมรรถภาพทางเพศที่อ่อนแอไม่ได้เกิดจากอายุที่มากขึ้น แต่เกิดจากการที่เลือดไม่เพียงพอฮอร์โมนลดลงและระบบประสาทอ่อนล้า เบียร์หากดื่มอย่างถูกวิธีจะช่วยปรับปรุงปัจจัยทั้ง3นี้ได้ปัญหาคือต้องรู้วิธีดื่มอย่างชาญฉลาดไม่ใช่ดื่มจนเมามาย ดังนั้นเมื่อเข้าใจกลไกนี้แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมผมถึงบอกว่าเบียร์สามารถ ถ้าเป็นเพื่อนคู่ใจที่ช่วยสนับสนุนสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายได้ในส่วนถัดไปผมจะแนะนำสูตรการผสมเบียร์กับส่วนผสมจากธรรมชาติอย่างละเอียดเพื่อให้คุณผู้ชายสามารถสนุกสนานแข็งแรงและมีพลังเหมือนหนุ่มวัย18ได้ที่บ้านปลอดภัยมีประสิทธิภาพและทำได้ง่าย อย่างแรกเบียร์กับขิงสดนี่คือสูตรที่ง่ายที่สุดแต่ให้ผลลัพธ์ที่ทรงพลังที่สุดในการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศและปลุกความเป็นชายขิงถูกมองว่าเป็นโสมราคาประหยัดในแพทย์แผนโบราณมีฤทธิ์ช่วยให้อวัยวะภายในอบอุ่นกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตขับความเย็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งดีต่อหยางของไตซึ่งเป็นหลักฐานของสมรรถภาพทางเพศชาย เมื่อรวมกับเบียร์ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยขยายหลอดเลือดเพิ่มการไหลเวียนโลหิตและกระตุ้นระบบประสาทเล็กน้อยส่วนผสมทั้งสองนี้จะสร้างปฏิกิริยาเสริมฤทธิ์กันทั้งกระตุ้นและบำรุงช่วยให้ร่างกายตื่นตัวแต่ยังคงรักษากำลังวังชาได้ยาวนานในขิงมีสารออกฤทธิ์ซิงโกร และโซเจสารประกอบทั้งสองนี้ช่วยขยายหลอดเลือดเพิ่มปริมาณเลือดไปยังอวัยวะเพศซึ่งจะช่วยปรับปรุงความสามารถในการแข็งตัวและยืดระยะเวลาในการมีเพศสัมพันธ์ นอกจากนี้ขิงยังมีความสามารถในการเพิ่มอุณหภูมิร่างกายทำให้อวัยวะส่วนล่างอบอุ่นสนับสนุนไตในการผลิตสเปิร์มและบำรุงเลือดลมเมื่อร่างกายอบอุ่นกระบวนการเผาผลาญและการแลกเปลี่ยนสารจะเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นช่วยผลิตพลังงานจำนวนมากซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ชายต้องการมากที่สุดในการมีเพศสัมพันธ์แต่ละครั้งเบียร์มีคุณสมบัติเย็นและนำพาเร็ว ดังนั้นเมื่อดื่มพร้อมกับขิงมันจะช่วยละลายและนำพาสารออกฤทธิ์ของขิงเข้าสู่กระแสเลือดอย่างลึกซึ้งกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตไปจนถึงปลายสุดของอวัยวะและอวัยวะเพศ ด้วยเหตุนี้เมื่อดื่มในปริมาณที่เหมาะสม ส่วนผสมของเบียร์และขิงจะสร้างความรู้สึกร้อนระอุไปทั่วร่างกายหัวใจเต้นแรงขึ้นเลือดสูบฉีดเร็วขึ้นร่างกายสดชื่นตื่น ตัวอย่างเห็นได้ชัดแต่ก็ไม่กระตุ้นมากเกินไปเหมือนเหล้าแรงๆวิธีทำง่ายมากเตรียมเบียร์1กระป๋องเลือกเบียร์ชนิดบะหมี่แก๊สน้อยและขิงสด 3-4 แผ่นทุบให้ละเอียด ใส่ขิงลงในแก้วรินเบียร์ลงไปคนเบาๆแล้วทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาทีเพื่อให้น้ำมันหอมระเหยของขิงละลายดื่มขณะที่เบียร์ยังเย็นเล็กน้อยดีที่สุดคือ 30 นาทีก่อนมีเพศสัมพันธ์หรือประมาณ 1 ชั่วโมงหลังอาหารเย็นหลายคนลองสูตรนี้และให้ข้อเสนอนะว่าเพียงไม่กี่ครั้งก็รู้สึกร้อนระอุไปทั่วร่างกายร่างกายยืดหยุ่นตื่นตัวนานกว่าปกติโดยเฉพาะกับผู้ที่มักมีอาการมือเท้าเย็นเหนื่อยล้าและความต้องการทางเพศลดลง ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันขิงยังได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีความสามารถในการเพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนโดยการกระตุ้นต่อมหมวกไตและต่อมใต้สมองเมื่อฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเพิ่มขึ้นสมรรถภาพทางเพศความต้องการและความสามารถในการควบคุมระยะเวลาการมีเพศสัมพันธะ มันก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยเมื่อรวมกับเบียร์ที่ช่วยลดความเครียดและเพิ่มความตื่นตัวของระบบประสาทส่วนกลางนี่คือชุดที่สมบูรณ์แบบที่ช่วยให้สุภาพบุรุษเพิ่มทั้งสมรรถภาพทางกายและจิตใจในการมีเพศสัมพันธ์แต่ละครั้ง อย่างไรก็ตามผมย้ำเสมอว่าปริมาณเป็นสิ่งสำคัญควรดื่มเพียงแก้วเล็กๆประมาณ 200-250 มิลลิลิตรไม่ควรดื่มมากเกินไปเพราะขิงมีรสเผ็ดและเบียร์มีแอลกอฮอล์เล็กน้อยหากดื่มมากเกินไปจะทำให้ตับร้อนความดันโลหิตสูงหรือระบบทางเดินอาหารผิดปกติผู้ที่เป็นแผลในกระเพาะอาหารหรือความดันโลหิตสูงควรปริมาณขิงใช้เพียง 1-2 ชิ้น เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆอีกอย่างหากต้องการเพิ่มประสิทธิภาพคุณสามารถเติมน้ำผึ้งแท้1ช้อนชาลงในแก้วเบียร์ขิงได้น้ำผึ้งช่วยบำรุงเลือดลมเพิ่มพลังงานและฟื้นตัวเร็วหลังการออกกำลังกายนอกจากนี้ยังช่วยลดความเผ็ดร้อนทำให้ดื่มง่ายขึ้นสูตรนี้ไม่เพียงแต่ดีต่อสมรรถภาพทางเพศแต่ยังช่วยให้นอนหลับไป ด้อลึกลดความเหนื่อยล้ากระตุ้นการย่อยอาหารเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ชายวัยกลางคนที่มีความเครียดนอนไม่หลับและเบื่ออาหารบ่อยๆผมได้นำสูตรนี้ไปใช้กับผู้ป่วยชายหลายคนที่มีอายุเกิน 50 ปีเพียงแค่รักษาการดื่ม 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์หลังจาก 10-15 วันพวกเขาก็สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนร่างกายแข็งแรงขึ้นผิวพรรณสดใสขึ้นจิตใจสดชื่นเรื่องบนเตียงก็แข็งแรงและมั่นใจขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งภรรยาชมสามีมีความสุขจิตใจสบายสุขภาพทางเพศก็ยิ่งดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นสูตรเบียร์ผสมขิงสดจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตทำให้อบอุ่นร่างกายและเพิ่มสมรรถภาพทางเพศตามธรรมชาติมันทั้งง่ายมีประสิทธิภาพและปลอดภัยมากหากดื่มในปริมาณที่พอเหมาะนี่คือเคล็ดลับแรกที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชายลองใช้เบาๆแต่ได้ผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจช่วยให้กลับมามีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมีพลังและความมั่นใจ เหมือนวัยหนุ่ม อย่างที่2เบียร์ผสมน้ำผึ้งป่าหากสูตรเบียร์กับขิงช่วยให้ร่างกายอบอุ่นกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตและปลุกพลังชีวิตเบียร์ผสมน้ำผึ้งป่าก็เป็นเครื่องดื่มคืนความหนุ่มสาวที่สมบูรณ์แบบทั้งช่วยเพิ่มความทนทานฟื้นฟูพลังงานได้อย่างรวดเร็วและช่วยให้สุภาพบุรุษมีความยืดหยุ่นแข็งแรงและควบคุมการมีเพศสัมพันธ์ได้อย่างเป็นธรรมชาติ น้ำผึ้งป่าถูกจัดว่าเป็นยาอายุวัฒนะจากธรรมชาติสำหรับสมรรถภาพทางเพศชาย เนื่องจากมีจุลธาตุและเอนไซม์ที่มีค่ากว่า 300 ชนิด ซึ่งรวมถึงสังกะสีแมกนีเซียมโพแทสเซียมเหล็กวิตามิน B และ C พร้อมกับสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังสารเหล่านี้ช่วยบำรุงเซลล์เลดิกในอัณฑะซึ่งเป็นแหล่งผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนขณะเดียวกันก็เพิ่มปริมาณไนตริกออกไซด์ในเลือดช่วยขยายหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนลงสู่บริเวณอวัยวะเพศอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อรวมกับเบียร์ฤทธิ์นี้จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเน อึ่งจากเบียร์มีคุณสมบัติในการนำพาและขยายหลอดเลือดเล็กน้อยช่วยให้สารออกฤทธิ์ของน้ำผึ้งซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างรวดเร็วพูดง่ายๆก็คือเบียร์เหมือนรถยนต์และน้ำผึ้งคือเชื้อเพลิงระดับพรีเมียมเมื่อทั้งสองมาบรรจบกันร่างกายของสุภาพบุรุษจะได้รับพลังงานทันทีทั้งมีความทนทานตื่นตัวและลดความเหนื่อยล้าได้อย่างรวดเร็วหลังจากการต่อสู้แต่ละยก วิธีทำง่ายมากเตรียมเบียร์ชนิดเบา1กระป๋องและน้ำผึ้งป่าแท้2ช้อนชาหากเป็นไปได้ควรเลือกน้ำผึ้งที่มีรสขมหรือน้ำผึ้งรวงเนื่องจากมีปริมาณเอนไซม์สูงกว่ารินเบียร์ลงในแก้วใส่น้ำผึ้งแล้วคนเบาๆให้ละลายหมดดื่มช้าๆทีละน้อยดีที่สุดคือประมาณ 30-45 นาทีหลังอาหาร เมื่อดื่มคุณจะสัมผัสได้ถึงรสหวานหอมอ่อนๆที่แผ่ซ่านไปทั่วปากคอจะอุ่นขึ้นเรื่อยๆและเพียงประมาณ 10-15 นาทีร่างกายจะเริ่มรู้สึกร้อนเล็กน้อยสดชื่นตื่นตัวและสบายนี่คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าร่างกาย ยกลังเพิ่มการไหลเวียนโลหิตและกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางในแพทย์แผนโบราณน้ำผึ้งยังถูกจัดว่าเป็นยาบำรุงม้ามบำรุงพลังงานเพิ่มพูนสารสำคัญช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นเพิ่มภูมิคุ้มกันและต่อต้านความเหนื่อยล้า เมื่อใช้ร่วมกับเบียร์จะช่วยปรับสมดุลปริมาณแอลกอฮอล์หลีกเลี่ยงอาการตับร้อนหรือมึนเมาเล็กน้อยขณะเดียวกันก็ลดผลเสียของเอทานอลช่วยให้ดื่มอย่างสนุกสนานและยังคงแข็งแรงสิ่งพิเศษคือน้ำผึ้งมีฟรุกโตสธรรมชาติที่ช่วยเปลี่ยนพลังงานได้อย่างรวดเร็วเมื่อร่างกายดูดซึมฟรุกโตสตับจะสร้างไกลโคเจนซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำรองที่สำคัญสำหรับกล้ามเนื้อและระบบประสาท ด้วยเหตุนี้คุณจะเห็นว่าความทนทานเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหัวใจแข็งแรงขึ้นหายใจสม่ำเสมอขึ้นในการออกกำลังกายที่ยาวนานไม่เพียงเท่านั้นงานวิจัยสมัยใหม่บางชิ้นยังแสดงให้เห็นว่าผู้ชายที่รักษานิสัยการดื่มน้ำผึ้งป่าผสมเบียร์เบา 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์สามารถปรับปรุงฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติได้ถึง 15-20% ลดความเครียดและเพิ่มความต้องการทางเพศ น้ำผึ้งช่วยลดคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เกิดความเครียดในขณะที่เบียร์ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายปล่อยเอนดอร์ฟินซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขเมื่อรวมกันแล้วจิตใจจะผ่อนคลายการไหลเวียนโลหิตแข็งแรงฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเพิ่มขึ้นนั่นคือ3ส่วนที่สมบูรณ์แบบที่ช่วยให้สุภาพบุรุษแข็งแรงมีพลังและมั่นใจกว่าที่เคยอย่างไรก็ตามสูตรนี้จะให้ผลก็ต่อเมื่อใช้ในปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้น น้ำผึ้งดีแต่ถ้าใส่มากเกินไปจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่เป็นเบาหวานหรือไขมันในเลือดสูงควรใช้น้ำผึ้งเพียง2ช้อนชาและไม่เกิน1กระป๋องเบียร์ต่อครั้งนอกจากนี้ห้ามผสมน้ำผึ้งกับเบียร์ที่เย็นจัดหรือเพิ่งเปิดมายังมีฟองแรงๆโดยเด็ดขาดเพราะอุณหภูมิต่ำและแก๊สจะลดประสิทธิภาพของเอนไซม์ในน้ำ ผึ้ง ดีที่สุดคือวางเบียร์ไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนผสมหากต้องการเพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นคุณสามารถใส่แผ่นมะนาวบางๆหรือพะงอบเชยเล็กน้อยมะนาวช่วยกระตุ้นการย่อยอาหารเพิ่มการดูดซึมวิตามินส่วนอบเชยช่วยทำให้อุ่นท้องบำรุงหยางส่วนผสมทั้งสองนี้เมื่อรวมกับเบียร์และน้ำผึ้งจะสร้างรสชาติที่ดื่มง่ายและยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทางเพศได้อย่างชัดเจน ผมมีผู้ป่วยชายอายุ 56 ปีก่อนหน้านี้มักจะเหนื่อยล้าบ่อยๆความต้องการทางเพศลดลงนอนไม่หลับดื่มยาแผนปัจจุบันก็ไม่ดีขึ้นผมแนะนำให้เขาลองสูตรเบียร์ผสมน้ำผึ้งป่าโดยใช้ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ควบคู่ไปกับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และเดินเบาๆหลังจาก 1 เดือนเขากลับมาบอกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นนอนหลับสบายภรรยามีความสุขผมก็มั่นใจขึ้นมากเลย นั่นคือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดถึงพลังของการผสมผสานส่วนผสมจากธรรมชาติอย่างถูกต้องสูตรเบียร์ผสมน้ำผึ้งป่าไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศแต่ยังดูแลสุขภาพชายโดยรวมเพิ่มภูมิคุ้มกันปรับปรุงระบบหัวใจและหลอดเลือดลดความเครียดและช่วยให้จิตใจอ่อนเยาว์หากดื่มเป็นประจำคุณจะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกทั้งสามารถทำงานได้ดีและมีพลังในการต่อสู้ที่ยั่งยืนมีพลัง สมเป็นสุภาพบุรุษวัยใกล้เกษียณที่แข็งแรงเหมือนหนุ่มวัย18อย่างแท้จริง อย่างที่ 3 เบียร์กับไข่ไก่หากพูดถึงเครื่องดื่มฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างรวดเร็วบำรุงไตเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติแล้วเบียร์กับไข่ไก่เป็นสูตรที่ไม่อาจมองข้ามได้นี่คือเคล็ดลับเพิ่มความมั่นใจของผู้ชายที่มีมานานในพื้นบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นที่นิยมในหมู่นักกีฬาและผู้ที่ทำงานหนักเนื่องจากความสามารถในการฟื้นฟูกำลังกายและกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไข่ไก่โดยเฉพาะไข่แดงมีปริมาณสังกะสีเหล็กคอเลสเตอรอลดีโปรตีนและวิตามิน A D E B12 สูงทั้งหมดนี้เป็น ส่วนผสมที่จำเป็นสำหรับร่างกายในการสังเคราะห์ฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนเทสโทสเตอโรนคือเชื้อเพลิงแห่งพลังชีวิตของผู้ชายเป็นตัวกำหนดทั้งสุขภาพความต้องการและความมั่นใจเมื่อรวมกับเบียร์ซึ่งเป็นแหล่งวิตามิน B และเอนไซม์ธรรมชาติที่ช่วยเพิ่มการดูดซึมสารอาหาร ส่วนผสมนี้จะสร้างค็อกเทลพลังงานทางเพศตามธรรมชาติช่วยให้ร่างกายตื่นตัวมีพลังและยืดหยุ่นอย่างเห็นได้ชัดหลังจากใช้เพียงไม่กี่ครั้งวิธีชงง่ายมาก เตรียมไข่แดงไก่1ฟองเลือกไข่ไก่ที่เลี้ยงแบบปล่อยไม่ใช่ไข่ไก่อุตสาหกรรมเบียร์เบาครึ่งกระป๋องและน้ำผึ้งแท้1ช้อนชาใส่ไข่แดงลงในแก้วใช้ตะเกียบหรือเครื่องตีไข่ตีให้ฟูจนข้นเนียนรินเบียร์ลงไปช้าๆคนเบาๆให้ส่วนผสมเข้ากันดีอาจเติมน้ำแข็งเล็กน้อยหรือมะนาวเล็กน้อยเพื่อให้ดื่มง่ายขึ้น เมื่อดื่มคุณจะรู้สึกได้ถึงรสชาติมันๆนุ่มนวลเย็นสดชื่นหลังจากไม่กี่นาทีร่างกายจะเริ่มรู้สึกอุ่นขึ้นเรื่อยๆแข็งแรงและเต็มไปด้วยพลังงานความรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนเพลียหายไปอย่างรวดเร็วแทนที่ด้วยพลังงานที่อุดมสมบูรณ์จิตใจที่ตื่นตัวพร้อมที่จะลงสนามในแพทย์แผนโบราณไข่ไก่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มบำรุงสารจำเป็นบำรุงม้ามและกระเพาะอาหารเสริมสร้างเส้นเอ็นและกระดูก เบียร์มีฤทธิ์นำพาพลังงานกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตเมื่อรวมกันจะช่วยเพิ่มสารจำเป็นบำรุงพลังงานเสริมสร้างหยางบำรุงไตตามหลักหยินหยางที่สมดุลเลือดลมเดินดีด้วยเหตุนี้สุภาพบุรุษที่ใช้สูตรนี้จึงรู้สึกว่าสุขภาพโดยรวมดีขึ้นสมรรถภาพทางเพศแข็งแรงผิวพรรณเปล่งปลั่งจิตใจอ่อนเยาว์ลงมาก ในทางวิทยาศาสตร์โปรตีนในไข่ช่วยฟื้นฟูเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อและระบบประสาทในขณะที่คอเลสเตอรอลดีเป็นวัตถุดิบตั้งต้นที่ร่างกายใช้ในการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนน้ำผึ้งมีเอนไซม์กลูโคสออกซิเดสที่ช่วยเปลี่ยนพลังงานได้อย่างรวดเร็ว ส่วนเบียร์ช่วยนำพาสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่าง มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยความสามารถในการขยายหลอดเลือดและกระตุ้นการย่อยอาหารเมื่อส่วนผสมทั้ง3นี้รวมกันร่างกายจะได้รับพลังงานเต็มที่เลือดไหลเวียนแข็งแรงระบบประสาทตื่นตัวสร้างสภาพที่สมบูรณ์แบบเพื่อรักษาสมรรถภาพในห้องนอน สูตรนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับสุภาพบุรุษวัย 40 ปีขึ้นไปที่มักเหนื่อยล้าทานอาหารไม่สม่ำเสมอนอนไม่หลับหรือความต้องการทางเพศลดลงการรักษาสูตรนี้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ในตอนเย็นหลังอาหารประมาณ 1 ชั่วโมงจะช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนอนหลับสบายจิตใจสดชื่นและยังช่วยเพิ่มความสามารถในการควบคุมระยะเวลาการมีเพศสัมพันธ์ได้อย่างชัดเจน ผมเคยแนะนำผู้ป่วยหลายคนให้ทำสูตรนี้และได้ผลลัพธ์ที่ดีมากคุณลุงวัย 52 ปีก่อนหน้านี้มักบ่นว่ายังไม่ทันเริ่มก็เสร็จแล้วหลังจากดื่มเบียร์ไข่น้ำผึ้ง3 ครั้งต่อสัปดาห์เป็นเวลา1 เดือนกลับมาอวดว่าตอนนี้แข็งแรงขึ้นมากนอนหลับได้ลึกเรื่องนั้นก็ นี่ขึ้นภรรยายิ้มตลอดนั่นแสดงให้เห็นว่าเพียงแค่เข้าใจและใช้ส่วนผสมพื้นบ้านอย่างถูกต้องก็สามารถช่วยปรับปรุงสมรรถภาพทางเพศได้อย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยและไม่แพง อย่างไรก็ตามสูตรนี้ก็มีข้อควรระวังไม่ควรใช้ไข่ดิบหากกระเพาะอาหารอ่อนแอหรือกำลังมีอาการกระเพาะอาหารอักเสบอาจจะนึ่งไข่แดงให้อุ่นเล็กน้อยเพื่อความปลอดภัยไม่ควรใช้เบียร์เย็นจัดเพราะอุณหภูมิต่ำจะลดประสิทธิภาพการดูดซึมโปรตีนและเอนไซม์ ไม่ควรดื่มมากเกินไปควรดื่มสูงสุด3 ครั้งต่อสัปดาห์ผู้ที่มีไขมันพอกตับหรือไขมันในเลือดสูงควรลดปริมาณไข่ลงเหลือครึ่งฟองต่อครั้ง นอกจากผลทางเพศแล้วเบียร์ผสมไข่ยังช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อฟื้นฟูกำลังกายต้านความเหนื่อยล้าและลดความเครียดได้ดีมากด้วยการให้โปรตีนที่ดูดซึมง่ายและวิตามินบีการใช้ในระยะยาวจะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นจิตใจอ่อนเยาว์ลงและสมรรถภาพทางเพศตามธรรมชาติก็ดีขึ้นโดยไม่ต้องใช้ยาสรุปแล้วเบียร์กับไข่ไก่เป็นสูตรทองที่ทั้งพื้นบ้านและมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงแต่ช่วยให้สุภาพบุรุษกลับคืนความหนุ่มสาวมีพลังงานและยืดหยุ่นแต่ยังบำรุงร่างกายโดยรวมเพิ่มภูมิคุ้มกันทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งและนอนหลับได้ลึกขึ้นนี่คือสูตรที่3ที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชายนำไปใช้ทำง่ายมีประสิทธิภาพจึงช่วยรักษาฟอร์มที่มั่นคงและมั่นใจเหมือนวัยหนุ่ม อย่างที่4เบียร์กับถั่งเช่าหรือโสมดองนี่คือสูตรที่ถือว่าเป๊ะ และสุดยอดในการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศตามธรรมชาติสำหรับสุภาพบุรุษหาก3สูตรแรกช่วยกระตุ้นทำให้อบอุ่นและฟื้นฟูพลังงานเบียร์ผสมถั่งเช่าหรือโสมดองจะทำหน้าที่ฟื้นฟูร่างกายอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่เลือดลมฮอร์โมนไปจนถึงระบบประสาทเพศ ผมมักจะเรียกสิ่งนี้ว่าเบียร์อมตะสำหรับผู้ชายวัยกลางคนโดยเฉพาะเพราะมันไม่เพียงแต่ช่วยให้สมรรถภาพทางเพศดีขึ้นแต่ยังช่วยชะลอกระบวนการชราเพิ่มภูมิคุ้มกันและปรับปรุงจิตใจได้อย่างชัดเจนถั่งเช่าเป็นสมุนไพรล้ำค่าที่ถือว่าเป็นขุมทรัพย์ของเทือกเขาหมาลัยในแพทย์แผนโบราณมีฤทธิ์บำรุงปอดบำรุงไตเสริมสร้างหยางสร้างสารสำคัญเพิ่มเลือดลม ส่วนในการวิจัยสมัยใหม่ถั่งเช่ามีสารคอร์ดิซิพีนอะเดโนซีนและพอลิแซคคไรด์ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ที่สามารถเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเพิ่มการไหลเวียนโลหิตและต้านความเหนื่อยล้าเมื่อใช้ร่วมกับเบียร์ซึ่งมีฤทธิ์ขยายหลอดเลือดและกระตุ้นการดูดซึมร่างกาย จะได้รับพลังงานจากสมุนไพรล้ำค่านี้อย่างรวดเร็วช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตเกือบจะทันที วิธีใช้ทำได้ง่ายมากนำถั่งเช่าแห้ง 1-2 เส้น หรือเหล้าถั่งเช่า 5-7 มิลลิลิตรใส่ลงในแก้วเบียร์เย็นอุณหภูมิไม่เกิน 10 องศาเซลเซียส คนเบาๆ ทิ้งไว้ประมาณ 3 นาที เพื่อให้ยาละลายเข้ากับเบียร์แล้วค่อยๆ จิบหากมีถั่งเช่าสดสามารถแช่ในเบียร์โดยตรง 10 นาทีก่อนดื่มรสชาติหอมมันอ่อนๆ ดื่มง่ายสบายคอ ผมได้ติดตามผู้ป่วยชายหลายคนที่มีอายุระหว่าง 45-60 ปีที่ใช้สูตรนี้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ หลังจาก 2-3 สัปดาห์ พวกเขาสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ร่างกายแข็งแรงขึ้นนอนหลับได้ลึกตื่นเช้ามาสดชื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งความต้องการทางเพศ และความสามารถในการรักษาความแข็งแรงในการมีเพศสัมพันธ์ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสาเหตุเป็นเพราะสารคอร์ดิซิพินในถั่งเช่าช่วยเพิ่มความไวของเซลล์เลดิก ซึ่งเป็นแหล่งผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในขณะที่เบียร์ ช่วยขยายหลอดเลือดทำให้ยาสามารถดูดซึมได้เร็วขึ้น หากไม่มีถั่งเช่าคุณสามารถใช้โสมดองเหล้าแทนได้โดยให้ผลใกล้เคียงกันหรืออาจจะแรงกว่าหากใช้ในปริมาณที่เหมาะสมโสมมีสารซาโปนินซึ่งเป็นสารประกอบล้ำค่าที่มีฤทธิ์เพิ่มพลังงานของเซลล์ลดความเครียดปรับปรุงความจำและฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศชายเมื่อดื่มพร้อมกับเบียร์ซาโปนินจะถูกกระตุ้นอย่างรวดเร็วช่วยลดความเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อเพิ่มความทนทานและกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางสร้างความรู้สึกตื่นตัวเล็กน้อยอย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่ทำให้มึนเมา สูตรโสมดองเบียร์เตรียมเบียร์เบาครึ่งกระป๋องเหล้าโสม1ช้อนชาหรือโสมสดหั่นบางๆ1ชิ้นใส่โสมลงในแก้วรินเบียร์ลงไปคนให้เข้ากันดื่มในตอนเย็นหลังอาหารประมาณ1ชั่วโมงรสชาติของโสมเมื่อผสมกับเบียร์นั้นพิเศษมากทั้งหอมสดชื่นและมีรสหวานเล็กน้อยติดปลายลิ้นเมื่อเข้าสู่ร่างกายความรู้สึกแรกคือความอบอุ่นแผ่ซ่านจากหน้า ตรงไปถึงท้องหัวใจเต้นแรงขึ้นหายใจลึกขึ้น นั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าการไหลเวียนโลหิตดีขึ้นหลังจากนั้นร่างกายจะรู้สึกเหมือนได้รับพลังงานสมองปลอดโปร่งจิตใจสดชื่นกล้ามเนื้อยืดหยุ่นมากขึ้นนั่นคือภาวะสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างการกระตุ้นและการฟื้นฟูช่วยให้สุภาพบุรุษแข็งแรงและอดทนโดยไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแพทย์แผนโบราณกล่าวว่าหยางเพียงพอเลือดก็เดินดีเลือดเดินดี สารสำคัญก็เกิดเอง เบียร์ผสมโสมหรือถั่งเช่าคือวิธีบำรุงหยางโดยไม่ทำให้เกิดความร้อนเกินไปกระตุ้นเลือดโดยไม่ทำให้พลังงานลดลงเหมาะสำหรับผู้ชายวัยใกล้เกษียณผู้ที่ต้องการฟื้นฟูพลังชีวิตแต่ไม่สามารถใช้เหล้าแรงๆหรือยากระตุ้นได้ผมยังคงย้ำว่าปริมาณเป็นสิ่งสำคัญสำหรับโสมหรือถั่งเช่าเพียงแค่ปริมาณเล็กน้อยก็เพียงพอและไม่ควรโลภ การดื่มมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับหรือความดันโลหิตสูงชั่วคราวทางที่ดีที่สุดคือใช้ 1-2 ครั้งต่อ สัปดาห์ครั้งละครึ่งกระป๋องเบียร์ผสมกับถั่งเช่า 1-2 เส้นหรือโสม1ชิ้นก็เพียงพอแล้วคุณลุงท่านหนึ่งที่ผมเคยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสูตรนี้หลังจากใช้เป็นประจำ1เดือนควบคู่ไปกับการเดินและนอนเร็วกลับมาบอกว่าหมอครับร่างกายแข็งแรงขึ้นจิตใจสบายเรื่องนั้นก็ดีขึ้นภรรยามีความสุขมาก นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมเชื่อเสมอว่าหากรู้จักใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติอย่างถูกวิธีสุขภาพและสมรรถภาพทางเพศสามารถปรับปรุงได้อย่างสมบูรณ์โดยไม่ต้องใช้ยาแผนปัจจุบันสูตรเบียร์ผสมถั่งเช่าหรือโสมดองไม่เพียงแต่ช่วยให้สุภาพบุรุษกลับมามีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแต่ยังบำรุงร่างกายจากภายในช่วยให้นอนหลับได้ลึกหัวใจแข็งแรงความจำดีจิตใจแจ่มใสและที่สำคัญที่สุดคือรักษาความเป็นชายได้ยาวนาน ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมคุณจะรู้สึกว่าตัวเองไม่เพียงแต่แข็งแรงในเรื่องนั้นแต่ยังอ่อนเยาว์แข็งแกร่งและมั่นใจเหมือนวัยหนุ่มสาวข้อควรระวังในการใช้ งานแม้ว่าสูตรเบียร์ผสมขิงน้ำผึ้งไข่ไก่หรือถั่งเช่าโสมจะช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศและปรับปรุงประสิทธิภาพได้แต่หากใช้ผิดวิธีประโยชน์ก็จะน้อยกว่าโทษ สุภาพบุรุษหลายคนคิดว่ายิ่งดื่มมากยิ่งได้ผลเร็วหรือยิ่งดื่มแรงยิ่งมีพลังนั่นเป็นความเข้าใจผิดร่างกายของคนวัยกลางคนแตกต่างจากวัย 20 อย่างสิ้นเชิง ดังนั้นต้องเข้าใจกลไกปริมาณและช่วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อใช้ประโยชน์ให้เต็มที่โดยไม่ทำลายสุขภาพอย่างแรกดื่มในปริมาณที่เหมาะสมและสม่ำเสมอเบียร์ไม่ว่าจะผสมกับส่วนผสมที่ดีแค่ไหนก็ยังเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ช่วยขยายหลอดเลือดกระตุ้นความตื่นตัวชั่วคราวแต่หากใช้มากเกินไปตับจะต้องทำงานหนักอย่างต่อเนื่องทำให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนกำหนดสมรรถภาพทางเพศชายถูกยับยั้งดังนั้นปริมาณที่เหมาะสมคือเบียร์เบาครึ่งกระป๋องถึง1กระป๋องต่อครั้งไม่เกิน3ครั้งต่อสัปดาห์หากดื่มพร้อมกับขิ งอน้ำผึ้งหรือโสมควรลดปริมาณเบียร์ลงครึ่งหนึ่ง เป้าหมายคือการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตและดูดซึมสารอาหารไม่ใช่ทำให้มึนเมาหรือบังคับร่างกายประการที่2ไม่ควรดื่มตอนท้องว่างหรือก่อนนอนทันทีเบียร์กระตุ้นกระเพาะอาหารให้หลั่งกรดหากดื่มตอนท้องว่างอาจทำให้ปวดท้องคลื่นไส้น้ำตาลในเลือดต่ำและทำให้ฤทธิ์ของสมุนไพรที่ผสมอยู่ลดลงทางที่ดีที่สุดควรดื่มหลังอาหารประมาณ1ชั่วโมงเมื่อร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดคงที่และระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี นอกจากนี้ห้ามดื่มก่อนนอนทันทีแม้จะเป็นแก้วเล็กๆก็ตามเบียร์และน้ำผึ้งหรือโสมสามารถเพิ่มการไหลเวียนโลหิตทำให้กระสับกระส่ายหรือนอนไม่หลับได้ประการที่3หลีกเลี่ยงการผสมส่วนผสมมากเกินไปในครั้งเดียวหลายคนคิดว่าการผสมขิงน้ำผึ้งไข่โสมลงในเบียร์จะให้ผลลัพธ์เป็น4เท่า แต่ในความเป็นจริงกลับให้ผลตรงกันข้าม ส่วนผสมแต่ละชนิดมีฤทธิ์ทางยาของตัวเองเมื่อผสมกัน อาจทำให้เกิดความร้อนมากเกินไปทำลายตับและทำให้ฮอร์โมนไม่สมดุลวิธีที่ดีที่สุดคือเลือกสูตรเดียวในการดื่มแต่ละครั้งสลับสูตรต่างๆในแต่ละสัปดาห์เพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้อย่างเต็มที่ประการที่4ห้ามใช้กับผู้ที่มีโรคตับกระเพาะอาหารหรือความดันโลหิตสูงแม้ว่าปริมาณเบียร์จะน้อยแต่สำหรับผู้ที่เป็นไขมันพอกตับเอนไซม์ตับสูงกระเพาะอาหารอักเสบหรือความดันโลหิตไม่คงที่แอลกอฮอล์และสารออกฤทธิ์ที่กระตุ้นหลอดเลือดในโสมหรือขิงอาจทำให้อาการแย่ลง หากยังต้องการใช้ควรปรึกษาแพทย์หรือเปลี่ยนเบียร์เป็นน้ำรังนกนมธัญพืชหรือน้ำข้าวกล้องคั่วซึ่งยังสามารถผสมกับถั่งเช่าโสมน้ำผึ้งได้อย่างปลอดภัยกว่าประการที่5ระมัดระวังแหล่งที่มาของวัตถุดิบในตลาดปัจจุบันมีถั่งเช่าปลอมโสมที่ปนเปื้อนสารเคมีไข่ไก่อุตสาหกรรมหรือน้ำผึ้งที่ผสมน้ำตาลอยู่เป็นจำนวนมาก การใช้สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ไม่ให้ผลแต่ยังเป็นอันตราย ยอตับไตและกระเพาะอาหารควรเลือกแหล่งที่มาที่ชัดเจนมีการตรวจสอบหรือจากคนรู้จักที่เชื่อถือได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งไข่ไก่ควรเป็นไข่สดใหม่ในวันนั้นน้ำผึ้งควรเป็นน้ำผึ้งป่าแท้ไม่มีการเจือปนประการที่6ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายและการพักผ่อนที่เหมาะสม ไม่มีเบียร์หรือยาใดๆที่จะช่วยให้แข็งแรงได้หากผู้ชายยังคงนอนดึกสูบบุหรี่ดื่มเหล้าแรงหรือไม่ออกกำลังกายเพื่อให้สูตรต่างๆได้ผลดีคุณต้องนอนหลับให้เพียงพอ7ชั่วโมงออกกำลังกายเบาๆทุกวันเช่นเดินว่ายน้ำโยคะหรือชี่กงนิสัยเหล่านี้ช่วยให้ตับขับสารพิษได้ดีขึ้นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนคงที่และผลของเบียร์ขิงโสมก็จะเพิ่มขึ้นหลายเท่า ประการที่ 7 ใช้เป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยาแก้โรคสูตรเบียร์เสริมสมรรถภาพทางเพศช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตกระตุ้นฮอร์โมนลดความเหนื่อยล้าแต่ไม่สามารถใช้แทนยาที่ใช้รักษาภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศความผิดปกติของการแข็งตา ว่าหรือฮอร์โมนลดลงได้สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวควรใช้ควบคู่ไปกับการบำรุงด้วยอาหารการออกกำลังกายและการรักษาทางการแพทย์เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ประการที่ 8 รักษาจิตใจให้ผ่อนคลายขณะใช้ความเครียดความกดดันความกังวลมากเกินไปจะทำให้ต่อมใต้สมองและต่อมหมวกไตถูกยับยั้งซึ่งจะลดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนแม้จะใช้สมุนไพรมากแค่ไหนก็ไม่เห็นผลเมื่อดื่มควรผ่อนคลายถือเป็นพิธีกรรมการดูแลตัวเองไม่ใช่การทดสอบความแข็งแรง ยิ่งร่างกายผ่อนคลายระบบประสาทก็ยิ่งเปิดกว้างสารออกฤทธิ์ก็จะยิ่งออกฤทธิ์ได้ดีสรุปแล้วเบียร์ผสมสมุนไพรเป็นวิธีธรรมชาติที่ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตแต่จะให้ผลก็ต่อเมื่อดื่มอย่างถูกต้องใช้ในปริมาณที่พอเหมาะเลือกวัตถุดิบที่สะอาดและรักษาวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีเท่านั้นแก้วเบียร์ที่ถูกต้องอาจเป็นยาอายุวัฒนะแต่ถ้าใช้ผิดวิธีก็จะกลายเป็นภาระต่อตับหัวใจและฮอร์โมน การรู้จักควบคุมตนเองเข้าใจหร่างกายและรักตัวเองอย่างแท้จริงนั่นคือเคล็ดลับที่ทำให้สุภาพบุรุษแข็งแรงและอดทนเหมือนวัยหนุ่มคุณจะเห็นว่าจากส่วนผสมที่คุ้นเคยกันดีอย่างเบียร์ขิงน้ำผึ้งไข่ไก่หรือถั่งเช่าโสมหากรู้จักผสมผสานอย่างถูกวิธีร่างกายของเราก็สามารถกระตุ้นพลังชีวิตตามธรรมชาติได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพายาหรืออาหารเสริมราคาแพง หัวใจสำคัญอยู่ที่ปริมาณที่พอเหมาะช่วงเวลาที่เหมาะสมและจิตใจที่ผ่อนคลายขณะใช้เมื่อร่างกายแข็งแรงเลือดลมเดินดีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนคงที่เรื่องสมรรถภาพของผู้ชายก็เป็นเรื่องเล็กน้อยผมมักจะบอกคุณผู้ชายที่มาหาผมเสมอว่าสมรรถภาพทางเพศไม่ได้ขึ้นอยู่กับยาเม็ดเดียวหรือเบียร์แก้วเดียวแต่อยู่ที่การดูแลตัวเองในแต่ละวัน นอนหลับให้เพียงพอกินให้ถูกออกกำลังกายเบาๆจำกัดแอลกอฮอล์แรงๆและรักษาสภาพจิตใจให้แจ่มใสนั่นคือหลักฐานที่ทำให้ทุกสูตรได้ผลอย่างเต็มที่หากคุณรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแอลงสมรรถภาพทางเพศลดละ อย่าลังเลที่จะลองสูตรที่ผมเพิ่งแบ่งปันไปสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้แข็งแรงจากภายในแต่ยังช่วยให้จิตใจสดชื่นนอนหลับสบายผิวพรรณเปล่งปลั่งดูอ่อนเยาว์ลงอย่างเห็นได้ชัด ผมเชื่อว่าเพียงแค่คุณอดทนสัก 2-3 สัปดาห์คุณจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนไม่เพียงแต่แข็งแรงในเรื่องนั้นแต่ยังยืดหยุ่นมีพลังมากขึ้นทั้งในหน้าที่การงานและชีวิตหากคุณคิดว่าการแบ่งปันในวันนี้มีประโยชน์โปรดแสดงความคิดเห็นแบ่งปันความรู้สึกของคุณหรือตั้งคำถามเพื่อให้ผมตอบได้อย่างละเอียดมากขึ้นนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเพราะทุกวันผมจะแบ่งปันเคล็ดลับเกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศและสุขภาพของผู้ชายจากธรรมชาติปลอดภัยทำได้ง่ายที่บ้านขอให้คุณผู้ชายทุกคนแข็งแรงมีพลังมีความสุขสมหวังเหมือนวัยหนุ่มสาว